สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน ครูชื่อครูธีราพร วงศ์มโนพนิชหรือเรียกว่าครูกุ๊กก็ได้นะคะ วันนี้ครูกุ๊กจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ มีใครทราบไหมคะว่าวันนี้ครูกุ๊กจะมาสอนเรื่องอะไร ใช่แล้วค่ะ วันนี้ครูกุ๊กจะมาสอนเรื่องการบวกเลขค่ะ แต่ก่อนอื่นเรามาทบทวนกันเรื่องการนับเลขหนึ่งถึงสิบกันก่อนนะคะ เรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน คราวนี้พร้อมหรือยังคะที่จะไปเรียนรู้เรื่องการบวก ถ้าพร้อมแล้วไปกันได้เลยค่ะ การบวกก็คือการนำจำนวนสองจำนวนหรือมากกว่ามารวมกัน โดยเราจะใช้สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ตัวอย่างเช่น นำหนึ่งมาบวกกับสอง นำสามมาบวกกับสี่ค่ะ วันนี้ครูจะมาสอนนักเรียนว่าหนึ่งบวกกับสองจะมีค่าเท่าไหร่นะคะ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ หรือคำตอบที่ได้ เราจะเรียกว่าผลบวกหรือผลรวมค่ะ มาดูวิธีแรกกันเลยนะคะ การบวกโดยวิธีนับรวมกันค่ะ จากภาพนะคะจะมีส้มทั้งหมดสองกอง กองที่หนึ่งจะมีส้มหนึ่งลูก กองที่สองจะมีส้มสองลูก ต้องการนำส้มทั้งสองกองมารวมกัน อยากให้นักเรียนหาว่าเมื่อนำส้มสองกองมารวมกันจะมีทั้งหมดกี่ลูกคะ เราสามารถนับรวมกันได้เลยนะคะ มานับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม ใช่แล้วค่ะ เราจะได้ส้มทั้งหมดสามลูกค่ะ จากภาพนะคะมีแอปเปิลทั้งหมดสองกอง กองแรกมีแอปเปิลสองลูก กองที่สองมีแอปเปิลสามลูก ต้องการนำแอปเปิลทั้งสองกองมารวมกัน จะได้ทั้งหมดกี่ลูกคะนักเรียน นับรวมกันได้เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่แล้วค่ะ เราจะได้แอปเปิลทั้งหมดห้าลูกค่ะ ต่อไปนะคะ มีกล้วยทั้งหมดสองกอง กองแรกมีกล้วยสามลูก กองที่สองมีกล้วยสี่ลูก ต้องการนำกล้วยทั้งสองกองมารวมกัน จะได้ทั้งหมดกี่ลูกคะนักเรียน นับพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ใช่แล้วค่ะนักเรียน จะได้กล้วยทั้งหมดเจ็ดลูกค่ะ ต่อไปนะคะ ครูจะสอนวิธีการหาผลบวกแบบที่สอง ก็คือ การบวกโดยวิธีการนับต่อค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ จากรูปนะคะ มีสตรอเบอรี่ทั้งหมดสองกอง เราจะใช้วิธีการนับต่อกันจากกองแรกเลยนะคะ ซึ่งกองแรกมีสตรอเบอรี่ทั้งหมดห้าลูก กองที่สองมีสตรอเบอรี่ทั้งหมดสองลูก ต้องการนำสตรอเบอรี่ทั้งสองกองมารวมกัน สามารถนับต่อจากกองแรกก็คือ ห้า หก เจ็ด ใช่แล้วค่ะ เราจะได้สตรอเบอรี่ทั้งหมดเจ็ดลูกค่ะ ต่อไปมีสับปะรดทั้งหมดสองกอง กองแรกมีสับปะรดสามลูก กองที่สองมีสับปะรดสามลูก ต้องการนำสับปะรดทั้งสองกองมารวมกัน จะได้ทั้งหมดกี่ลูกคะ เราสามารถนับต่อจากกองแรกได้เลยก็คือ สาม สี่ ห้า หก ใช่แล้วค่ะ เราจะได้สับปะรดทั้งหมดหกลูกค่ะ ต่อไปนะคะ จากภาพมีแตงโมทั้งหมดสองกอง กองแรกมีแตงโมสี่ลูก กองที่สองมีแตงโมสามลูก ต้องการนำแตงโมทั้งสองกองมารวมกัน นับต่อกันได้เลยนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด ใช่แล้วค่ะ เราจะได้แตงโมเจ็ดลูกค่ะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน เป็นยังไงกันบ้างคะ การบวกไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สรุปนะคะ การบวกก็คือการนำจำนวนมารวมกัน หรือการเพิ่ม ตัวอย่างเช่น สอง บวก สาม เท่ากับ ห้า สี่ บวก สอง เท่ากับ หก ค่ะ ต่อไปครูกุ๊กก็จะมีแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนฝึกลองทำกันดูนะคะ ข้อที่หนึ่ง สอง บวก สี่ เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน อ่า เดี๋ยวให้เวลาคิดนะคะ ใช่แล้วค่ะ คำตอบก็คือ หก ค่ะ ข้อสอง ห้า บวก สาม เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน คำตอบก็คือ แปด ค่ะ ข้อสาม หนึ่ง บวก หก เท่ากับเท่าไหร่คะ คำตอบก็คือ เจ็ด ค่ะ ข้อสี่ สอง บวก สอง เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน คำตอบก็คือ สี่ ถูกต้องค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ห้า บวก ห้า เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน คำตอบก็คือ สิบ นั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะนักเรียน เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำกันได้กี่ข้อเอ่ย อยากให้นักเรียนหมั่นทบทวนการบวกเลขบ่อยๆนะคะ ครั้งหน้าครูกุ๊กจะสอนเรื่องอะไรติดตามชมกันนะคะ วันนี้ครูกุ๊กขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ